ช้อปปี้ ผู้นำแพลตฟอร์มอีคอมเมิร์ซในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้และไต้หวัน ประกาศต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของมหกรรมช้อปปิ้งออนไลน์ครั้งยิ่งใหญ่ ระดับภูมิภาคแห่งปี Shopee เก้าเดือนเก้า Super ShoppingDay เพื่อเป็นการเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่ในปีนี้ Shopee แท็กทีม เก้า ดารานักแสดงและเซเลบริตี้ชั้นนำมากมาย นำทีมโดย สองซุปตาร์ชื่อดังอย่างหญิงรฐาโพงาม และเซ้นต์ ศุภพงษ์อุดมแก้วกาญจนา ที่จะมาสร้างความเพลิดเพลินไปกับการช็อปสุดสนุก คุ้มสุขผ่านดีลเด็ดโปรโมชั่นสุดอลังการ ไม่เพียงเท่านี้นักช็อปเตรียมพบกองทัพความบันเทิงมากมาย จากฟีเจอร์และเกมต่างๆ ชนิดจัดเต็มตลอดทั้งแคมเปญ
ก็ เก้าสิบเก้า Super Shopping Day นะคะ ก็ครั้งนี้เป็นปีที่ ห้า ที่เราได้จัดแคมเปญนี้ขึ้นมา ก็ไม่ว่าจะเป็นในแง่ของโปรโมชั่น เรามีส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ เรามี flash sale เก้า บาท เรามี partner ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแบงก์ KBank หรือว่าในแง่ของหน่วยงานรัฐทททรวมถึงแบรนด์ partner ต่างๆ ที่มาร่วมจัดโปรโมชั่นที่พิเศษสุดๆ ใน เก้าสิบเก้า ครั้งนี้ รวมถึงที่พิเศษมากๆ ก็มี เก้า Celebrity ที่จะมาร่วมแคมเปญกับเราใน เก้าสิบเก้า ครั้งนี้ ก็ยังไงก็ฝากมาช็อปแล้วก็มาร่วมสนุกกันกับช่วงแคมเปญ เก้าสิบเก้า ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหาจนถึง เก้า กันยายนจ้ะก็จริงๆแล้วเราเห็นเทรนด์ New Normal ที่ที่ e-commerce เนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของเราแล้วแหละ แล้วก็ในแง่ของการจัดดีลจัดโปรโมชั่นเนี่ยเราก็คำนึงถึงผู้ใช้งานว่าสิ่งที่เขาต้องการจริงๆแล้วคือความสะดวกสบายเนาะสามารถที่จะเลือก สินค้าที่หลากหลายทุกหมวดหมู่ได้แล้วก็ในราคาที่คุ้มค่า ก็คือเรามี partner มีแบรนด์ก็มามาร่วมโปรโมชั่นสินค้าที่หลากหลาย แล้วก็มีตัว free shipping voucher ตัวโปรโมชั่น coin cashback หรือว่า voucher อื่นๆเนี่ยมาแจกในช่วงแคมเปญด้วย